สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มีของมาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเขามาส่งอะไรนะคะ โอ้ยสินค้าไม่ตรงปก ไม่อยากเปิดเลย มันไม่ตรงตามที่เรา ที่เขาบอก ทั้งๆที่ว่าเน้นแล้วเน้นอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร กล่องอย่างนี้แหละ ถ้าสั่งทางออนไลน์นะ คิดแล้วนะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่ามันไม่ตรงไปตามที่เราสั่ง เพราะว่าที่เขาที่เขาโพสต์มาในเพจ ที่เราเห็นแบบโอ้โหมันสวยงามมากเลยนะ แล้วก็แบบว่ามันอยู่ในกระถางอย่างดีเลย เป็นพุ่มอะไรอย่างสวยเลย เราก็บอกว่าเอาตามนี้นะ เอาอย่างนี้เลยไหม เหมือนนี่เลยไหม ไม่ใช่เอาต้นเล็กๆแล้วมาเลี้ยงนะ เขาก็โอเคอยู่อย่างนั้นใน เอฟ ซี ผลสุดท้ายแค่เห็นกล่องก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะ เหนื่อยใจ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปหาซื้อเอง โดยตรงเลยดีกว่า ดู ดูเขาทำ อันนี้คือเฟื่องฟ้า และอีกนานแค่ไหนอะเลี้ยงนานแค่ไหนอะกว่าจะเห็นนะคะ โอ้โห ในนั้นยังสวยเลยนะ แฟนตาซี ห้าสี ดูเขาทำ ตัดกิ่งน้อยๆมา โอ้โห ซื้อสามแถมหนึ่ง ดีนะที่ไปซื้อหก เขาซื้ออะไรนะ ซื้อสอง ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้ไหมได้ แสดงว่าตัวนี้ต้นแถม เพราะว่ามันมีหกแถมสอง เราดูราคาแล้วพอกัน เราก็เลยเอาสามแถมหนึ่ง ดู มันจะเป็นไหมเนี่ย โอ้ย ต้องหากระถางอีก เพราะเรายังไม่มีกระถางเลย เพราะฉะนั้นนะ จะไม่ซื้ออีกต่อไปเลยที่เขาโฆษณาแบบ เป็นต้นอย่างสวยเลยต้นเตี้ยๆดอกสดใส เราก็คิดว่าอ๋อเอามาที่แบบว่าเห็นผลเลย ไม่ต้องรอนานไม่ต้องเลี้ยงขนาดเราเน้นไปแล้วนะ <laughs> ไม่อยากจะอ่านให้ฟังเลยเนี่ย โอ้โห แล้วบอกแบบนี้เลย มีดอกเป็นพุ่มหนาแบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าใช่ค่ะ เน้นแล้วเน้นอีกนะ บอกว่าต้องการต้นใหญ่ที่มีดอกเป็นพุ่มหนาแบบที่ส่งมานี่เลยนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กๆที่เอามาเลี้ยงนะคะ ต้องการขนาด ต้องการต้นขนาดที่ส่งรูปมาให้ดูนี้เลยมี ใช่ไหมคะ อย่างสวยอะดูดิ ที่จริงแล้วมันเป็นดอกอย่างสวยอยู่ในนี้นะ แต่ตอนนี้โอ้โห คิดแล้วไม่ผิดเลย เดี๋ยวสักนิดนึง ทำไมสินค้าไม่ตรงปก ที่นำมาโชว์คะ ก่อนที่จะสั่งซื้อก็ถามแล้วถามอีก ว่า ต้นพุ่มหนา แบบนี้เลยนะ มีไหม ไม่ใช่เป็นกิ่งเล็กๆ เอามาให้เลี้ยง ผลสุดท้าย ก็เป็นแบบไม่ตรงปก <sighs> เป็นไร เดี๋ยวเราไปเลี้ยงดูแลเอา น่าสงสาร ไม่มีกระถางนะ เอากระถางตรงไหนปลูกก่อนดีเนาะ เอาไปลงดินไว้ตรงไหนฝากเลี้ยงไว้ก่อน เอาไปไว้ใกล้ๆน้ำดีกว่า ฝากเลี้ยงเอาลงดินไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาเรามีโอกาสไปหาซื้อกระถางหรือว่าอะไรที่มาใส่เขาให้ดูดี เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ก็แต่เขาก็มีรากนะคะ เขาเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเอาฝากไว้ใน เอาลงดินก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยาย คอยดูว่าพื้นที่จะเอาไว้ตรงไหน ตรงนี้พอดีต้นพริกมันตายไปนะคะ ก็เลยเอามาฝากไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าตอนนั้นเราเอาดินที่ว่าปลูกต้นไม้ เอารองก้นหลุมไว้ ก็เลยเดี๋ยวเอาต้นต้นเฟื่องฟ้าอันนี้มาสามต้น แล้วก็ต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่ง เอามาลงดินไว้ก่อน ให้ได้ให้ได้ลงดินก่อน เผื่อเขาจะไม่ตายบ้างนะคะ เฮ้ย ทีหลังจะไม่สั่งอีกแล้วนะคะ แบบนี้ ฝาก เอฟ ซี ดูคลิปย้อนหลังจนจบคลิปให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิรวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ